กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter Instagram TikTok และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพคนเรานี่ถ้า แม้จะเอาหลักฐานเล่มหนาเตอะเช่นนี้ มาอ่านให้มันฟังมันก็ไม่เชื่อหรอกว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันเป็นจริงหรือเปล่า ตัวอย่างเช่นเป็นต้นว่าผมค้านมาตลอด ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาล คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ย่อมจะใช้บังคับไม่ได้ เพราะละเมิดรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าพุทธศักราช แห่งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กรณีให้ระเบียบราชการกองทัพบก เหนือ รัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องเรื่องบ้านพักรับรองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กองเชียร์ผมมันหายหมดนะครับท่านที่เคารพ ไม่รู้เป็นอย่างไร แม้ผมจะเอาคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดมาอ่านว่า กฎกระทรวงที่ปราขึ้นจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายอื่นที่มีศักดิ์สูงกว่า เช่นกฎกระทรวงที่ออกมาเพื่อใช้บังคับมัคคุเทศก์จะต้องไม่ขัดต่อเสรีภาพในการประกอบอาชีพที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ว่านั้น คือ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ สิบห้า ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี่ชัดเจนแล้วครับท่านที่เคารพ ทีนี้ประเทศนี้จะเอากันยังไงในเมื่อศาลปกครองมีพระราชบัญญัติจัดตั้ง แล้วก็มีคำพิพากษาสูงสุดมากมายให้กระทบสิทธิ์ต่อพี่น้องประชาชน บางแห่งก็มีประโยชน์บางคำพิพากษาก็มีประโยชน์ให้แก่พ่อแม่ประชาชน เช่น ศาลปกครองพิพากษายกเลิกระเบียบ ไม่ให้ใช้บังคับ เกี่ยวกับการตรวจสารเสพติดในพ่อแม่ของผู้สมัครเข้ารับราชการตำรวจเห็นไหมครับ ก็ต้องมีหลักมีเกณฑ์ ที่สำคัญคือศาลปกครอง มีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และผู้พิพากษาศาลปกครองทุกคนเรียกว่าผู้พิพากษา ในพระราชบัญญัติจัดตั้งมี เรียกว่า คำสัตย์สาบานต่อพระมหากษัตริย์ คำวินิจฉัยของศาลปกครองเรียกคำพิพากษาศาลปกครองกลาง คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดดังที่ผมอ่านให้ท่านทราบแล้ว ทีนี้สิ่งที่ผมมาพูดมายืนยันทาง ทวิตเตอร์ ทาง YouTube ทาง Instagram ทาง TikTok ไอ้นักกฎหมายไทยที่มีชื่อเสียงต่างๆนักวิชาการคณบดีคณะนิติศาสตร์ มันหายหมดเลยครับลงรู เอาตัวรอดเป็นยอดดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพนี่คือหนังสือสอบถาม แจ้งคำสั่งไม่ฟ้องคดีหรือผลคดีตามปวิธีพิจารณาความอาญาของเจ้าพนักงานอัยการตำรวจ เรียนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสองอัยการสูงสุดสามผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ้างถึงสรรพคดีที่นายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณที่ปรึกษาประธานรัฐสภา ที่ปรึกษาประธานวุฒิสภานักวิชาการคณะกรรมาธิการการปกครองตำรวจเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษผู้กล่าวหาและลงสารบบทุกคดีแล้วตามตัวอย่างที่แนบ อ้างถึงรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่สิบเอ็ด พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สิ่งที่ส่งมาด้วย สรรพคดีในสารบบสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน สิบห้า ชุด แล้วก็อ้างคดีคดี ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ นายกรัฐมนตรีจะต้อง ตอบหนังสือประชาชนภายใน สิบห้า วัน ตามพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยการบริหารราชการ กิจการบ้านเมืองที่ดีมาตรา สามสิบแปด นายกรัฐมนตรีแกไม่ทำ ไม่ทำนี่มันจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสาม ชัดเจน รีบตอบมาว่ารับแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ผล นี่ เพราะฉะนั้นผมทำอะไรก็ต้องมีหลักฐาน วันนี้พลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องชายนายกรัฐมนตรีพาสกุลจันทร์โอชาให้เปื้อนมลทิน เพราะว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ชี้ชัดแล้ว มติ เก้าสิบ ทีนี้หลายท่านก็ไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีจะมาพัวพันอะไร หลายท่านก็จะตะแบงว่าน้องส่วนน้องพี่ส่วนพี่ ความผิดมันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ถอนคำพูดเสียไอ้คนที่พูดแบบนั้น ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีความผิดมูลฐาน วันนี้ ยี่สิบหก ความผิดและ เกี่ยวข้องอีก แปด พระราชบัญญัติ ผู้คนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับท่านที่เคารพว่าฟอกเงินนี้ไม่ใช่เรื่องการยึดเงินอย่างเดียวนะ มันหมายถึงการยึดทรัพย์สินสมบัติที่เกี่ยวข้องกับการที่ได้มาจากการกระทำความผิดนั้น เช่นการเสียบบัตรแทนกันของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการซื้อเสียงของเทพไทยเสนพงศ์มันก็ถูกถูกยึดทรัพย์ด้วยเพราะเป็นความผิดมูลฐาน มาตราสามวงเล็บห้าความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการข้าราชการร่ำรวยผิดปกติมีบ้านหลังละสองร้อยล้านมีรถเบนซ์สิบคัน อันนี้ก็สามารถพัวพันกับการ กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งเข้ามูลฐาน ฟอกเงินทั้งนั้น ผมเลขานุการคณะอนุกรรมาธิการการฟอกเงินสภาผู้แทนราษฎร ก็มาตอกย้ำตำแหน่งอยู่เรื่อยๆครับแต่ประเทศไทยนี่มันไม่เอามันไม่ฟัง มันเห็นหน้าแล้วบอกว่าไม่ใช่ตูนบอดี้สแลมไม่ดังเพราะฉะนั้นไม่เชื่อ <laughs> วันนี้มาตราสี่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีอำนาจหน้าที่รักษาการตามพระราชบัญญัติฟอกเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็มีอำนาจหน้าที่ในการออกกฎกระทรวงออกระเบียบต่างๆที่ไม่ขัดต่อพระราชบัญญัติและรัฐธรรมนูญ มีอำนาจออกคำสั่งให้ลูกน้องที่เป็นเลขาธิการปปง เร่งรัดคดีทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับความผิดมูลฐาน จะต้องรีบยึดอายัดทรัพย์เก้าสิบวันน้องชายชื่อพลเอกปรีชาจันทร์โอชา และถ้าเกี่ยวพันกับนางผ่องพรรณจันทร์โอชาซึ่งเป็นน้องสะใภ้หรือลูกชายทั้งหลายของพลเอกปรีชา การยึดมิได้หมายความว่ามีความผิด ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แต่ยึดเพื่อมาพิสูจน์ ว่าบ้านที่พิษณุโลกก็ดีทรัพย์สินหลายแปลงก็ดีเงินทองในธนาคารก็ดี ท่านได้แต่ใดมา หรือพิภพโลกาท่านให้ คนมีอำนาจคือนายกรัฐมนตรี คำถามถามว่าถ้านายกรัฐมนตรีเพิกเฉยไม่เร่งรัดคดีแนะนำนี่เป็นยังไงบ้าง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราสองร้อยสามสิบสี่ก็กำหนดไว้ชัด ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาในฐานะตัวแทนปวงชนชาวไทย จะต้องยื่นกันถอดถอนนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเพราะจงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายนี่หลักง่ายๆครับท่านที่เคารพ ผมก็ยังไม่ค่อยมีเห็นใครพูดกันใน Twitter ใน YouTube หรือใน Facebook เพราะอะไรผมไม่ทราบได้ แล้วก็มาพูดกันแต่เรื่องวัคซีนผมสังเกตตอนนี้นะครับท่านที่เคารพ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ต้องปลงกันแล้วหมายความว่าใครจะตายก็ต้องจำยอมใครจะไม่ตายก็จะต้องจำยอมแต่ถ้าป้องกันไว้ก่อนอาจจะมีความมั่นใจว่าไม่ตายแน่ มันก็ เป็นเรื่องธรรมชาติมนุษย์ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ พระราชบัญญัติโรคติดต่อ ลักไก่ อ้างมาตราเก้าพระราชกำหนดการบริหารราชการในสภาวะการฉุกเฉิน ถิ่นที่อยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถิ่นที่อยู่ของนายหมวดเอกหรือว่าพันเอกมณฑลชาติสุวรรณคือกรุงเทพมหานคร ถ้าเปรียบเทียบประเทศแล้วก็เรียกว่าประเทศอินเดียหรือประเทศคองโกเป็นประเทศสีแดงต้องห้าม มีโรคร้ายแรงระบาดอยู่ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีประกอบด้วยนายอนุทินชาญวีรกุล นายศักดิ์สยาม ที่ก่อให้เกิดคลัสเตอร์ทองหล่อ ใครต่อใครรวมทั้งรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็ไปนั่งเปิดหน้ากากกันชายทะเล เข้าเขตจังหวัดภูเก็ต แม้จะเป็นเขตที่บอกว่าไม่ต้องควบคุมตัวแต่คนที่มาจากเขตสีแดงคือ กรุงเทพมหานครสมุทรปราการปทุมธานี มันต้องถูกควบคุมตัวสิบสี่วัน ลักหลันไหมครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพจะมาอ้างว่านายกรัฐมนตรีมาตรวจงานจะมาควบคุมตัวได้ยังไง นี่คือคำอ้างของ The King Can Do No Wrong หรือหลักเจ้านายเหนือกฎหมายมันใช้ไม่ได้มันใช้ได้สำหรับพระมหากษัตริย์องค์เดียวเท่านั้น นักกฎหมายไทยหายหัวหมดแล้วเถียงกันเรื่องว่านายกเหนื่อยต้องพักผ่อนหน่อยสูดลมอากาศหน่อย มันไม่เกี่ยวเรื่องไปสูดอากาศ มันเกี่ยวเรื่องหนึ่งคุณปรับประชาชน สองหมื่น บาทถ้าไม่สวมหน้ากาก แต่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีสาบานสัตย์ไม่ครบก็ไม่เป็นไรไม่สวมหน้ากากก็ไม่เป็นไรไม่โดนกักตัวก็ไม่เป็นไร ประชาชนชาวไทยมาจากต่างประเทศต้องกักตัวสิบสี่วันจ่ายค่าโรงแรมเอง สิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่ YouTube Television Twitter Instagram ที่คนอย่างผมจัดก็มาท้วงตอกย้ำอยู่เสมอ แต่พลังที่จะฮึกเหิมมันไม่มีครับท่านที่เคารพ แล้วก็ไม่มีใครพูดกันในเรื่องเหล่านี้คล้ายๆหยวนๆกันไปอย่างนั้นแหละนายกรัฐมนตรีผิดยังไงก็ไม่มีความผิดเลย ที่มีความผิดจริงๆคือสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคน ไม่ยื่นหนังสือต่อปปช.ให้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี ผมตามดูแล้วตั้งแต่เรื่องสาบานสัตย์ไม่ครบ และนี่ล่าสุดในเรื่องไม่กักตัวตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อแต่พอพวกนายสมบัติบุญงามมนงเที่ยวขับรถพาไปเพื่อจะประท้วงตำรวจถ่ายรูปกันใหญ่จะเอาความผิดจะยึดรถเห็นไหมครับท่านที่เคารพเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยไม่ได้มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่มีเกตาโปเลือกปฏิบัติ คือหมายความว่าจะสอบสวนหรือจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องหรือจะเก็บสำนวนยังไงก็ได้ใครจะทำอะไรข้าเนี่ย ผมมีคดีเยอะแยะ แล้วก็มีเอกสารหลักฐานเยอะแยะเพื่อที่จะติดตามรวมทั้งคำพิพากษา ไอ้พวกกวนตีนมันก็จะถามเรื่อยแหละไหนก็ดูเอกสารที่ที่ว่านายกมีความผิดมึงจะบ้าเหรอ ก็ที่เล่าให้ฟังอยู่นี่แหละ ว่านายกรัฐมนตรีแกมีความผิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว เพราะว่าแกเป็นกบฏชาติ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม โทษประหารชีวิต รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่ได้ยกเว้นเลย พูดให้ตายมันก็ไม่มีคนมาสนับสนุนหรือทำให้เป็นคลื่นเป็นกระแส วันนี้มันไปทำ เรื่องเด็กเรื่องแท็บเล็ต หลังจากเรื่องลุงพลเงียบแล้ว ต่อไปก็จะมีเรื่องสุริยเทพจักรวาลมาแทนที่อีก ประชาชนตายเป็นเบือหายนะวายป่วง เศรษฐกิจ เดินไม่ได้ ค้าขายซบเซาสลบสลาย ไม่มีใครซื้อผีหลอก ผมไปเดินตรวจดูแล้วมันก็ทุกที่ แต่ประชาชนชาวไทยก็มีมีพลังที่จะมาพูดเหมือนผมได้ แต่คนที่มีพลังแบบผมมาพูดแล้วมันก็ไม่ฟัง เพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มันไม่ทำงาน แล้วก็ละเว้นหน้าที่ ชัดที่สุดก็คือว่าไม่จับพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์นักโทษชายคุก ห้าสิบสี่ ปี เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ แค่นี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้พลังประชาชนไปบีบคั้นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาจึงไม่กลัวประชาชน สวัสดีครับ